สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมนูสร้างเงินล้านนะคะ จะมาชวนคุณผู้ชมทำขนมปังกรอบเนยน้ำตาลนะคะ ที่ทำขายคู่ในร้านชานมไข่มุกนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราตากขนมปังแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พิมพ์ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เอาขนมปังไปตากแดดนะคะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ คุณผู้ชมลองจับดูนะคะ เขาจะไม่ยุบค่ะ เขาจะแข็งและเซ็ตตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เนยเค็มนะคะ ที่เราเอา พักไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เนี่ยค่ะ เนยเค็ม เนยสดชนิดเค็มนะคะ และเราจะเอาเนยสดชนิดเค็มอะค่ะ ทาบนขนมปังแล้วเราจะมาจุ่มในน้ำตาลทรายขาวนะคะ ความหนาค่ะ แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ จะทาจะเอาความหนา บางของเนยเนี่ย ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ทาเป็นชิ้น ทาทีละชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะจุ่ม ในน้ำตาลทรายขาวแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เอาจุ่ม พอเราได้เป็นชิ้นแบบนี้แล้ว เราก็เอามาวางพัก ไว้ บนถาดอบนะคะ รองด้วยกระดาษไข อบด้วยนะคะ เราก็จะมาทาชิ้นต่อไปนะคะ ปาดเนยแบบนี้นะคะ ปาดเนยให้เต็มชิ้นขนมปังแบบนี้เลยนะคะ ชอบหนามากก็ปาดเยอะๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำโปรเซสเดิมค่ะ จุ่มในน้ำตาลทรายขาว แบบนี้ แล้วเราก็เอาวางเรียง ในถาด พร้อมอบนะคะ ทำแบบนี้ไปทุกชิ้นจนหมดเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปจนหมดทุกชิ้น ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ปาดเนยค่ะ พอมันล้นมา มาตรงขอบนี้เราก็ใช้ ไม้พายแล้วนะคะ ปาดเนยนะคะ ตรงขอบขอบนี้ แล้วก็จุ่มน้ำตาลค่ะ แล้วก็เอาวางเรียงค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตนะคะ ไปทำให้ ครบทุกชิ้นนะคะ ทาเนยแล้วก็เอาจุ่มน้ำตาลให้ครบทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนในการอบนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม เนยขนมปังนะคะ ที่พิมพ์ได้ทาเนยแล้วก็เอาจุ่มน้ำตาลไว้ทั้งหมดนะคะ สิบสองแผ่นนะคะ ครึ่งแถวนะคะ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาอบนะคะ พร้อมจะเอาขนมปังกรอบเนยสดของเราอ่ะเข้าอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทาแล้วเราก็เรียงนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ขนมปังของเราก็พร้อมเข้าอบอยู่ในเตานะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ อบเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ คุณผู้ชมให้ดูนะคะ ถ้าว่าขนมปังของคุณผู้ชมลองดูที่ สิบ นาทีนะคะ ถ้ากรอบเหลืองกรอบใช้ได้แล้วก็ออกมาเลยนะคะ ตอนนี้เราเข้าอบกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูหน้าตานะคะ เมื่อขนมปังกรอบเนยสดของเราอ่ะ เมื่ออบได้ที่แล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเราก็จะได้ชิมกันด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตานะคะของขนมปัง กรอบนะคะ เนยสดน้ำตาลนะคะ ที่เราอบครบเวลาแล้วนะคะ พิมพ์อบ ครบเป็น สิบห้า นาทีก็จะได้เป็นสีเหลือง กรอบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องพักเขานะคะ ให้เย็นสนิทนะคะ พักเขานะคะ ให้เย็นสนิทนะคะ ถึงจะสามารถเก็บได้นะคะ พอเขาเย็นสนิทแล้วเนี่ย คุณผู้ชมสามารถเก็บไว้กินได้นานๆ ก็เอาใส่กระปุกที่เป็นสุญญากาศนะคะ ปิดฝา นี่ค่ะ ก็คือหน้าตาขนมปังกรอบ เนยน้ำตาลนะคะ เสิร์ฟพร้อมขายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เมนูสร้างเงินล้านจะได้มาแชร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ